มาดูบรรยากาศกัน โอ้โห อลังการมากเลย สวัสดีค่ะทุกคน น้องไบรท์กับแม่ฝนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bright and Mom Story นะคะสำหรับ EP นี้ค่ะ แม่ฝนกับน้องไบรท์นะ ก็มาอยู่ที่หน้า ลานเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเอง แล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้แม่ฝนกับน้องไบรท์นะ จะพามาดูบรรยากาศนะคะ ทุกคน ในช่วงของวันคริสต์มาสนะคะว่าที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นะเขามีการตกแต่งนะคะคริสต์มาสแล้วก็มีบรรยากาศที่ครึกครื้นขนาดไหนนะ คือจะบอกว่าคนเยอะมาก เผื่อว่าแม่ๆคนไหนนะ จะพาเด็กๆนะหรือว่าลูกของเรานะคะมาเที่ยวนะคะ หรือมาเที่ยวถ่ายรูปนะ แล้วก็ดูบรรยากาศกันนะ ช่วงปลายปีค่ะน่ามามากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นในจุดของม้าหมุนเมื่อกี้นะ ก็มีไปเรียบร้อยแล้วนะ โอเคไปกันค่ะไปกันค่ะ เด็กน้อยบอกว่าไปกันค่ะเดี๋ยวเราตามดูกันนะคะ โอเค เทศกาลคริสต์มาสค่ะ ตอนนี้นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยคือเขาเริ่มจัดตกแต่งกันแล้วนะทุกคน แสงสีเพียบเลยค่ะ เด็กๆชอบมากแน่เลยนะคะ เพราะว่า มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากเลยค่ะ ทุกคน ที่ซุ้มนะคะม้าหมุนนะของ World Gas นะคะเขามาจัดเป็นแบบซุ้มม้าหมุนนะทุกคน ให้เด็กๆนะสามารถที่จะขึ้นนั่งเล่นได้ฟรีนะคะ แต่ต้องมีเงื่อนไขคืออาจจะต้องแบบมีการสแกนนะ มีการสแกนนะคะ add ไลน์นะ แล้วก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์นะคะ ขึ้นนั่งบนม้าหมุนได้ด้วย ตามไปดูเด็กๆกันนะคะ ว้าว นี่เลยทุกคน มาดูบรรยากาศกัน โอ้โห อลังการมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบบันไดนะคะ ขึ้นไปถ่ายรูปได้นะ หลายมุมเลยอ่ะ ถ้าใครมาที่นี่นะ ได้รูปสวยๆนะ ให้ลูกอะหลายร้อยรูปแน่นอนอ่ะ เตรียมกล้องกันมาเลยนะคะ หรือว่าเตรียมมือถือแบบ ต้องมีเมมเหลือไว้อ่ะ <laughs> นี่บรรยากาศ ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเห็นต้นคริสต์มาสด้วย นี่ สาวน้อยสาวน้อยสาว คนคึกคืนมาก เยอะมากค่ะ แล้วมีมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะด้วยนะ เขาจะมีแบบซุ้มขนมต่างๆนะ เขามาจัดบูธจัดอีเวนต์นะคะ เดี๋ยวขอพาน้องไบร์ทไปเที่ยวและถ่ายรูปก่อนนะแม่ๆ
และหลังจากนะที่แม่ฝนนะกับน้องไบร์ทนะคะ ได้พาแม่ๆนะและเด็กๆนะคะ ของช่องเรานะไปดูบรรยากาศนะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะจัดแสงสีไปดูแสงสีนะ แล้วก็ไปดูต้นคริสต์มาสยักษ์นะคะ ที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นะ นะคะ เป็นไงบ้างคะช่วงนี้เนี่ยช่วงปลายปีนะที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นี้นะคะเขาก็จัดอย่างนี้ยค่ะทุกปีเลยแล้วซึ่งแต่ละปีเนี่ยคือธีมก็จะไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้นะก็สวยเหมือนกันนะ นะคะ สวยทุกปีเลยอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะพาเด็กๆนะคะ พาลูกๆของเรานะทางแม่ๆด้วยนะมาถ่ายรูปสวยๆกันได้นะคะ รับรองนะคะว่าได้เกิน 100 รูปแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันมีทุกมุมเลยแต่ว่าเสียงข้างนอกค่อนข้างดังมากเลยอ่ะแม่ฝนก็เลยไม่สามารถที่จะแบบพูดคือกลัวจะเสียงมันจะแตกเนาะเวลาเข้าไมค์อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เลยขอมาพูดข้างในห้างแล้วกันนะคะ ก็แม่ๆอย่าลืมพาน้องๆนะ มาเที่ยวกันที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ทุกปีเลยนะคะ แสงสีแสงเด็กๆนะจะตื่นตาตื่นใจนะ แล้วก็มาถ่ายรูปบรรยากาศสวยๆกันที่นี่ได้นะคะ อย่าลืมนะคะถ้าเกิดชอบนะช่องของเรานะคะ Bright and Mom Story นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ ให้กับแม่ฝนแล้วก็น้องไบร์ทด้วยนะคะ พวกเราจะได้มีกำลังใจนะในการทำ EP ต่อๆไปนะคะ แล้วก็หาข้อมูลหรือหาเรื่องราวอะไรดีๆมาแบ่งปันกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะพาน้องไบร์ทไปพักผ่อนก่อนค่ะไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย